Sahatsakhan เมืองพระพุทธศาสนา ประชาราษฎร์สามัคคี อัญมณีการท่องเที่ยว เกี่ยวดองวัฒนธรรม งามล้ำธรรมชาติ ราชการเอื้ออาทร ออนซอนน้ำใจงาม
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาล ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอ
ใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
หมู่บ้านที่ ได้ชื่อว่าเป็น หมู่บ้านที่ใช้แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงตน เป็นหมู่บ้านที่มีการส่งเสริมการปลูก พืชผักสวนครัว เป็นโครงการ ที่ได้เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ ด้วยความที่เล็งเห็นว่าชาวบ้านนั้นมี ความตั้งใจ มีความสามัคคี และก็มีความร่วมมือในการดำเนินการ เพราะฉะนั้น ในเรื่องการ ใช้แนวทาง เศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็จะเป็นความโดดเด่นของบ้านโนนสวาทอย่างหนึ่ง และประการสุดท้าย ที่ถือว่าได้เป็นสมญานามของบ้านโนนสวาทก็คือ ความสามัคคีของชุมชน อันนี้สังเกตได้จากเมื่อมี กิจกรรมการมีส่วนร่วมนะ ชาวบ้านก็จะให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโครงการจากส่วนราชการ โครงการของชุมชนได้ จัดตั้งดำเนินการขึ้นมาเอง และรวมไปถึง นะการ ทำมาหากินต่างๆ เพราะนั้นบ้านโนนสวาทก็จะมีลักษณะเด่น 5 อย่างดังที่กล่าวมา ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เป็นหมู่บ้านที่สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม นะเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าเป็น ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวของชุมชนของอำเภอ นะเป็นหมู่บ้านที่ สร้างเศรษฐกิจชุมชนตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญก็คือเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในเรื่องความรักความสามัคคีในการเป็นอยู่ร่วมกัน ขอเจริญพร
สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ คณะกรรมการหมู่บ้านและก็ชุมชนบ้านโนนสวาทก็คือในเรื่องของการ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์นะคะกับชุมชนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการปลูกผักนะคะซึ่งณสถานที่แห่งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจาก ปิดทองหลังพระและก็ส่วนราชการทั้ง ระดับจังหวัดและระดับอำเภอรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งไม่เพียงแต่ในเรื่องของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นนะคะสถานที่แห่งนี้ก็ยังรวมไปถึงในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
บ้านโนนสวาทหมู่ 6 มีนายสมยาศิลาพัฒน์เป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้าน โดยมีทีมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นทีมงานที่เข้มแข็ง ภายใต้การกำกับดูแลและให้คำปรึกษา จากนายนพดลร้อยพวง ปลัดอำเภอกลุ่มงานบริหารการปกครอง ซึ่งเป็นปลัดอำเภอประจำตำบลโนนบุรี โดยมีนางสาวแววตานรทัศน์นายอำเภอสหัสขันธ์เป็นผู้บังคับบัญชา กำกับดูแล และคอยให้คำปรึกษาแนะนำในการทำงานบริการชาวบ้านในทุกๆด้าน นอกจากนี้บ้านโนนสวาทยังเป็นหมู่บ้านที่ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการต่างๆมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนอำเภอ ซึ่งเข้ามาร่วมพัฒนาเรื่องการส่งเสริมอาชีพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การพัฒนาความเป็นอยู่ เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ประมงอำเภอและเกษตรอำเภอ ก็ได้เข้ามาให้ความรู้ด้านการประมงและการปลูกผัก โดยเฉพาะเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำมาใช้ในแปลงผัก ตามโครงการพระราชดำริ โครงการปิดทองหลังพระ ในด้านสุขภาพก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลสหัสขันธ์ ซึ่งเข้ามาเยี่ยมเยือนและตรวจสุขภาพรวมทั้งให้การแนะนำดูแลสุขภาพ โดยมีทีมงานอาสาสมัครสาธารณสุขภายในหมู่บ้านเป็นผู้ช่วยเหลือ ทำให้ในหลายๆรอบปีที่ผ่านมาไม่พบการระบาดของโรคในบ้านโนนสวาทเลย
นี้ก็อยู่ในช่วงที่เราดำเนินการที่จะขอ พืชปลอดภัยจากกรมวิชาการส่งเสริมจากกรมวิชาการให้ ชาวบ้านเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานที่ เป็นความน่าเชื่อถือของ ผู้บริโภคต่อไปครับ
บ้านโนนสวาทเป็นหมู่บ้านที่ปลูกผักมากกว่า 10 ชนิดทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100% ในส่วนของการปลูกผัก และยังสามารถขยายผลในส่วนของการปลูกผักจากครัวเรือน สู่ชุมชนโดยการใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็สามารถดำเนินการเพื่อที่จะรวมกลุ่มเป็นประกอบอาชีพด้านการปลูกผักสร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านชุมชนได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะจำหน่ายพืชผักได้ตลอดทั้งปี ผักมีการปลูกหมุนเวียนในส่วนของตามฤดูกาลการปลูกพืชผัก ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีสุขภาพ แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคง เป็นรายได้เสริมอีกชนิดหนึ่งที่นอกเหนือจากการประกอบอาชีพหลัก
ในส่วนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในหมู่บ้าน ก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลโนนบุรี ซึ่งมีนายบุญมีแก่นนาคำนายกเทศมนตรี และนางนฤมลสิงห์เงาปลัดเทศบาลตำบลโนนบุรี เป็นผู้ร่วมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน รวมทั้งการนำแผนไปสู่การพัฒนาหมู่บ้าน อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน เห็นได้จากการจัดสรรงบประมาณในการขุดลอกลำห้วยโป่ง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของหมู่บ้าน งบประมาณมากกว่า 10 ล้านบาท การพัฒนาระบบประปาหมู่บ้าน ทั้งระบบประปาเพื่อการเกษตร และระบบประปาเพื่อการอุปโภคบริโภค ประชากรในหมู่บ้านทุกครัวเรือน ต่างรู้จัก รู้รักสามัคคี อยู่กันด้วยความเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทร แบ่งปัน ทุกครัวเรือนต่างน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านแห่งความร่มเย็นเป็นสุข และที่สำคัญนอกจากความสุขในหมู่บ้านแล้ว ชาวโนนสวาทยังเป็นหมู่บ้านที่แบ่งปันความสุขที่มีในหมู่บ้านไปยังชุมชนข้างเคียง ตามสโลแกนที่ว่า บ้านโนนสวาทไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ดินแดน
ความโดดเด่นของบ้านโนนสวาทที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง และนำมาซึ่งความอยู่เย็นเป็นสุข คือ บ้านโนนสวาทเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประชากรทุกคนในหมู่บ้าน รู้รักสามัคคี มีจิตใจเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทร และอยู่กันแบบสังคมญาติพี่น้อง มีการรวมตัวกันทำกิจกรรม คือการปลูกผักแปลงใหญ่ และที่สำคัญ แปลงปลูกผักแห่งนี้ คือพื้นที่นัดหมายรวมตัวกันของคนในหลายๆวัย หลายๆกลุ่ม ทุกๆเย็นจะมีสมาชิกมารวมตัวกันดูแลผัก พบปะ พูดคุย แลกเปลี่ยน และเรียนรู้ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนแบ่งปัน ผักที่มีในแปลงให้แก่กันและกัน นำไปประกอบอาหารในครัวเรือน